สวัสดีครับ สวัสดีจากเมืองประเทศจอร์เจียนะครับ วันนี้ก็เอ่อเดินทางมาถึงเป็นวันแรกเพิ่งลงเครื่องนะครับ แล้วก็ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาประมาณ เอ่อสี่โมงครึ่งนะครับ สี่โมงครึ่งสี่โมงห้าสิบจะห้าโมงแล้วนะครับ ในเมืองไทยก็คงจะประมาณหนึ่งทุ่มจะสองทุ่มแล้วนะครับ ก็เอ่อต้อนรับเข้าสู่ช่อง AntiAging By DrMart และก็ช่อง ดรมาศนะครับ สัญญาณอาจจะอ่อนๆนิดนึง เพราะว่าใช้อินเทอร์เน็ตของโรงแรม มาดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับเอาล่ะนะครับ Your body is the best doctor ร่างกายของคุณคือหมอที่ดีที่สุดในโลกนะครับ มาเรียนรู้เพื่อทำความรู้จักกับเขา เพราะเราเชื่อว่าการที่ดูแลให้เขาแข็งแรง เขาจะเป็นคนที่ ดูแลเซลล์ของเรา ป้องกันความเสื่อมเหี่ยวแก่หรือแม้แต่การเกิดมะเร็งนะครับ เพราะเราจะได้มีอายุที่ยืนยาวจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตนะครับเอาละอ่านะครับ สวัสดีครับ โอ้มากันเยอะมากเลยนะครับ วันนี้ก็มาคุยเล่นๆเนาะเพราะว่าไม่ได้เตรียมหัวข้ออะไรมากมาย แต่มีคำถามอันหนึ่งซึ่งเพิ่งอ่าน แล้วก็มีคนตอบ มีคนถามได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตอบไปแล้วด้วยนะครับ ในคลิปเรื่องลดไขมันภาคที่สองนะครับ มีคนถามว่าคุณหมอครับ ถ้าเอาผลไม้มาปั่นเป็นน้ำนะครับ แต่ไม่เติมอะไรทั้งสิ้นเลย ยังถือว่าโอเคไหมครับ เออ เป็นคำถามที่ดีนะครับ เป็นคำถามที่ดีเลย คือหลายคนทำอย่างนี้บ้างไหมครับ เอ่อ มีผลไม้สดเนาะ คือผลไม้สดแล้วก็โอ้โหฟูมาก ไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ นี่ลงเครื่องมาปุ๊บก็จัดข้าวของเสร็จสรรพปุ๊บ ก็ เอ่อ นอนพักสักงีบหนึ่งแล้วก็มาไลฟ์ก่อนเลย เพราะเดี๋ยวรอไปทานข้าวนะครับ อ่ะ เอ่อ เอ่อ มี มีคนเนี่ยนะครับที่กินผักกินผลไม้ใช่ไหมครับ แล้วก็เอามาปั่นเนาะ เอ๊ะ อันนี้สัญญาณภาพสัญญาณเสียงดีไหมนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็เต็มอยู่เนาะ ถ้าชัดก็ฝากบอกด้วยนะครับ เอาล่ะ เอ่อ มันมีผลไม้สกัดสดเนาะ อ่า เอ่อ คั้นเอากากออก อ่า นะครับ เอามาปั่นให้ละเอียดแล้วก็ทานนะครับ คือใน feeling ของ ของผลไม้สดเนี่ยดีที่สุดอ่ะ ผลไม้สดดีที่สุด แม้แต่ผลไม้สดที่ดีที่สุดเนี่ย ถ้าผลไม้สดนั้นเนี่ยมันมี เอ่อ มันมีน้ำตาลเยอะ ก็อาจจะไม่ดีเท่ากับพวกที่มีน้ำตาลน้อยเนาะนะครับ ดังนั้นพวกที่มีน้ำตาลเยอะอย่างเช่นองุ่น อย่างเช่นทุเรียน อย่างเช่นมะม่วงสุกแบบนี้นะครับ ก็ไม่ควรทานเยอะมากเท่าไหร่ แต่พวกนี้ก็ยังถือว่าดีกว่านะครับ ดีกว่าเอาผลไม้เหล่านี้ไปสกัด ทำเป็นน้ำ ถูกไหม น้ำผลไม้สดเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าควรอาจจะต้องหลีกเลี่ยงด้วยนะครับ จะทานบ้างเป็นครั้งคราวไม่ว่าอะไรเลย แต่ถ้าทานบ่อยๆก็อาจจะทำให้โหลดของน้ำตาลมันสูงขึ้น คือปัญหาของน้ำตาลเนี่ยนะครับ ปัญหาของน้ำตาลมันอยู่ตรงที่ว่าความเร็วในการย่อยในการดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดเนี่ยมันเร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้ามันสูงขึ้นเร็วมากเนี่ยนะครับมันก็จะกระตุ้นนะครับฮอร์โมนอินซูลินเพื่อให้เก็บน้ำตาลลงไอ้เจ้าฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยนะครับคือตัวที่เป็นปัญหานะครับเพราะว่ามันก็จะทำให้เกิดการดื้ออินซูลินนะครับเกิดเบาหวานไขมันโรคอ้วนลงพุงในระยะยาวเมื่อเราเกิดดื้ออินซูลินเนาะแล้วก็อินซูลินก็ทำให้เราเก็บเอ่อสะสมไขมันนะเพิ่มเป็นความอ้วนนะครับและอินซูลินเนี่ยก็ก่อให้เกิดการอักเสบโอ้หลายขั้นตอนเลยนะครับดังนั้นแล้วถ้าผลไม้สดๆเนี่ยนะครับผักผลไม้สดเนี่ยมันมีกากใยกากใยเนี่ยช่วยชะลอนะครับการดูดซึมน้ำตาลนะครับเข้าสู่กระแสเลือดทำให้มันค่อยๆขึ้นไปนะครับไม่ขึ้นไปเร็วมากเท่าไหร่นักเนาะเพราะฉะนั้นแล้วการทานผลไม้สดก็น่าจะดีกว่ากินน้ำผลไม้นะทีนี้คำถามที่ว่าเอาผลไม้มาปั่นแยกกากนะถ้าแยกกากออกไปนะครับมันก็เหมือนน้ำผลไม้นี่แหละนะครับซึ่งก็มี concept ที่บอกว่าดีอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถ้ามองในแง่ของในแง่ของปัญหาเรื่องของน้ำตาลที่มันเยอะนะครับก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับแล้วตัวน้ำผลไม้เนี่ยมันก็จะเป็นน้ำตาลฟรุกโตสเนาะเจ้าน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยนะครับจะต่างจากน้ำตาลทรายนะครับนะเอ่อทั้งสองอันเป็นน้ำตาลเหมือนกันนะครับแต่โมเลกุลของน้ำตาลฟรุกโตสนะครับซึ่งมันจะย่อยแล้วนะครับมันจะย่อยได้เป็นน้ำตาลเอ่อกลูโคสนะครับบวกกับน้ำตาลเอ่อขอโทษน้ำตาลฟรุกโตสย่อยแล้วได้น้ำตาลย่อยขอโทษทีย่อยแล้วได้น้ำตาลกลูโคสกับน้ำตาลเอ่อกากาแลคโตสนะขอโทษแลคโตสกาแลคโตสคือน้ำตาลในนมนะครับซูกลูโคสนะครับซูโครสคือมึนละกลูโคสคือซูโครสคือกลูโคสบวกกับ บวกกับฟรุกโตสนะครับมึนเลยนะครับซูโครสคือน้ำตาลโมเลกุลคู่นะส่วนฟรุกโตสคือน้ำตาลน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวอ่านะครับเจ้าน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยเป็นมาจากผลไม้นี่นะครับจะเป็นน้ำตาลที่นะครับเอ่อเปลี่ยนครับไปเป็นคอเลสเตอรอลได้ง่ายนะครับได้เร็วที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้เนี่ยก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับน้ำผลไม้อะไรทั้งหลายเนี่ยควรจะเลี่ยงด้วยอ่ะกลับมาถึงคำถามที่ว่าเอ่อถ้าเราเอาเอาผลไม้ไปปั่นให้ละเอียดโดยกากใยก็ยังอยู่แล้วเราไม่เติมน้ำเชื่อมไม่เติมอะไรเลยคือฟังดูเข้าท่านะครับฟังดูเข้าท่าแต่ก็มีคนบางคนก็ raise ประเด็นตรงที่ว่า ไอ้เจ้ากากใยเนี่ยนะครับ การที่ทำงานของกากใยอาหารที่มันอยู่ในผักผลไม้เนี่ย มันจะเป็นท่อนยาวๆเรานึกถึงเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ ถ้าเราเอากากใยพวกนี้มาปั่นให้มันละเอียดมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เรากินง่ายไม่ต้องเคี้ยวแล้วแล้วแล้วกลืนง่ายแต่ว่าคุณสมบัติในความเป็นกากใยของมันในการทำงานในการดูดอาหารเนี่ยนะครับมันมันก็จะลดลงไปอ่านะครับมันก็จะทำงานในการที่จะไอ้นี่ไม่ดีเนาะซึ่งต้องไปดูว่าเขามีการทดสอบในมุมมองอย่างนี้หรือเปล่าน่าจะฟังดูมันก็อาจจะเป็นเป็นเหตุผลเป็นผลซึ่งกันและกันนะ เอาเป็นว่าฟังดูก็เข้าท่าดีแต่อย่างที่บอกแหละกินแบบแบบสดๆเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับกินแบบสดๆเนี่ยน่าจะดีกว่าอันนี้ก็เป็นคำถามหนึ่งซึ่งมีเคยเคยอ่านเจอว่ามีคนพูดประเด็นนี้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่เคยไปค้นดูว่ามีการศึกษาเดี๋ยวลองค้นเลยดูเลยก็ได้นะครับพอดีตอนขึ้นเครื่องลงเครื่องระหว่างว่างก็นั่งอ่านคำถามไปแต่ยังไม่ได้ search หาให้นะครับว่า เอ่อถ้าเอาไปปั่นอ่านะครับ อ่า อ่า blender แล้วก็ อ่าโอเค อ่ารู้อ่านทามโอเคอ่าเดี๋ยวลองค้นดูนะว่า ว่าอ่า อ่า มีคนพูดถึงเรื่องว่า อืมการปั่นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้แย่อ่ะก็ก็เป็นตามที่คิดจริงๆนะครับเอ่อ small คือประเด็นแต่ประเด็นตรงที่ว่า มันทำให้ผักผลไม้นั่นน่ะนะครับมันไปเจอกับออกซิเจนมากขึ้นอ่าอันนี้อีกประเด็นหนึ่งเนาะ อ่านะครับ เอ่อพอมันไปเจอกับออกซิเจนมากขึ้นเนี่ยนะครับออกซิเจนอาจจะทำให้ ตัว antioxidant นะครับ antioxidant ที่อยู่ในผักผลไม้เหล่านั้นเนี่ยมันถูก oxidize แล้วคุณค่าของสิ่งที่เป็น antioxidant อาจจะลดน้อยลงไปอ่านะครับซึ่งยิ่งปั่นมากปั่นนานนะครับมันก็ยิ่ง mix ทำให้เกิดปฏิกิริยาพวกนี้มากยิ่งขึ้นอ่านี่คือมีคน raise ประเด็นนี้ขึ้นมานะนะครับแล้วก็ เอ่อเขาบอกว่าใยอาหารไม่สูญเสียนะครับแต่มีคนพูดถึงเรื่องของเดี๋ยวต้องไปหาก่อนว่ามีการทดสอบในเรื่องของใยอาหารอ่ะนะครับ ในเรื่องของไฟเบอร์เดี๋ยวขอหาหาแป๊บหนึ่งนะ หาไปด้วยอ่านไปด้วยนะครับมีคนมีคนพูดถึงไหมนะครับ อ่า เขาบอกว่าอืม ณปัจจุบันนะการเอาผักผลไม้ไปปั่นเป็นสมูทตี้เนี่ยก็ไม่ได้มีผลต่อไฟเบอร์ในผลไม้เท่าไหร่นะครับ เอ่อ is one อ่านะครับเอ่อเรื่องของไฟเบอร์มีคนพูดถึงแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานนะครับนะยังไม่มีหลักฐานว่าไฟเบอร์จะถูกทำลายอ่านะครับ Does blending destroy fiber เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ Fiber is one tough cookie can pass through the digestive tract โอเค uh, but does blending impact of the fiber structure in any way? uh, one study found อ่ามีการศึกษาครับที่พบว่าการปั่นพวกเอ่อข้าวนะข้าวโอ๊ตข้าวอะไรพวกนี้นะครับจะลดขนาดของไฟเบอร์อ่านะครับแล้วก็ทำให้เปลี่ยนนะครับการทำงานของไฟเบอร์เหล่านั้นอ่าอันแปลว่ามีการศึกษาแบบนี้จริงนะครับเอ่อคือไฟเบอร์ที่มันมีความยาวเนี่ยนะครับความสามารถในการอุ้มน้ำหรือในการดูดซับอะไรก็จะดีกว่านะครับ แต่เขาบอกว่าเอ่อเสียกันนะ อาจจะมีผลต่อก้อนอุจจาระอานะครับ อายังไม่ค่อยมีการยังไม่ค่อยพูดถึงชัดเจนแต่มีการ raise ประเด็นเรื่องนี้ก็ต้องก็ก็ก็เก็บไว้คิดไว้นิดหนึ่งเนาะนะครับอ่าแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่เป็นไปได้ก็คือเรื่องของการเอาไปปั่นแล้วไอ้ตัวมันเจอกับอากาศมากยิ่งขึ้นนะวิตามินที่มันเป็น Antioxidant อะไรก็อาจจะลดลงอาโอ้คำถามมาเต็มเลยนะครับมีคนมาช่วยชีวิตเราแล้วเพราะวันนี้ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรดีก็เอาคำถามมาเอ่อมาตอบนะครับ อาสวัสดีคุณ Just Winner สวัสดีค่ะคุณชุษณีคุณระวิกรนะครับคุณหมอเลือดกรุ๊ปอะไรเหรอคะ <laughs> ทำไมล่ะคะเอ่อต้องร้องเป็นเพลงไหมกรุ๊ป เอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ใช่ไหมนะครับคุณไอรีนสวัสดีครับคุณมณีโชคสวัสดีครับคุณหมอหายไปเลยไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยคิดถึงค่ะอ้อ <laughs> พี่มณีโชคอะไม่ค่อยได้มาเนาะตอนนี้อะไลฟ์อยู่ประมาณเกือบครึ่งเดือนแล้วนะครับเนี่ยพยายามจะไลฟ์ทุกๆวันเพราะบางทีงานงานก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับอ่านะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็มาถึงอ่าภาพเสียงดีชัดโอเคคุณไอรีนสวัสดีครับคุณลวิกรสวัสดีครับคุณจิรนาสวัสดีครับคุณนฤมลสวัสดีครับคุณหมอหมอไปต่างประเทศยังสละเวลามาไลฟ์ขอบคุณค่ะชอบฟังค่ะได้ความรู้ดีๆไว้ดูแลสุขภาพอยากคุณหมอมาเล่าเรื่องวิตามินที่คุณหมอทานค่ะโอเคเคยเล่าให้ฟังแล้วเนาะคุณนฤมลลองไปเปิดลองไปฟังดูว่ามีหลักเกณฑ์ในการเลือกวิตามินยังไงรู้สึกมีไลฟ์นี้แล้วนะครับมีไลฟ์นี้แล้วนะครับ คุณมิกกี้สวัสดีครับคุณสุพิญญา คุณลีฟคุณศักดิ์เอ่อคุณศักดิ์ชัยนะคุณสุขใจนะคุณพิมมี่คุณนวลอนงคุณไอรีนนะครับอ่าคุณหมอน่าจะมึน <laughs> ใช่มึนนะครับเพราะว่าลงเครื่องมาแล้วก็ flight มันก็แบบว่านอนมั่งไม่ได้นอนมั่งนะครับอ่าเสร็จแล้วก็อ่าเสร็จแล้วก็ มาถึงตรงนี้อ่านะครับ คุณสุวิญญาบอกว่าเดินทางไกลเหมือนคุณหมอง่วงนอนเลยอ่ะก็ต้องมีบ้างเนาะ แต่ว่าช่วงนี้นี่คือตอนเย็นนะครับ จริงๆแล้วบ้านเราก็สองสามทุ่มใช่ไหมครับ ก็ยังนอนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องออกไปเจอแสงเจออะไรให้ปรับเวลา จริงๆแล้วที่นี่ก็เอ่อช้ากว่าเมืองไทยสามชั่วโมง ปรับเวลาไม่ยากเลยง่ายมากนะครับ มันก็นี่ก็ยังยังคือ นอนแค่สี่ชั่วโมงอะแล้วก็ขึ้นเครื่องต่อเนื่องกันมาเนาะมันก็จะสภาพเป็นอย่างนี้แหละนะครับ อันนี้ไลฟ์สดๆไงนะครับ คุณมณีโชติคุณหมอคะการนั่งสมาธิช่วยร่างกายสร้างภูมิต้านทานและมีกระบวนการของร่างกายในการรักษาโรคได้อย่างไรคะโอ้ งานในการศึกษาเรื่องสมาธิมีเยอะมากเลยนะครับ แล้ว เวลาที่เอ่อการนั่งสมาธิเนี่ยนะครับ ก็ต้องก็ต้องคิดอย่างหนึ่งว่า มันมีผลต่อการทำงานของสารสื่อประสาทในสมองเนาะนะครับ แล้วก็ลดความวิตกกังวล anxiety อะไรทั้งหลายนะครับ ซึ่งนะครับมันก็อธิบายได้หลายกลไกนะครับนะกลไกที่อธิบายได้ง่ายๆเลยก็คือในเรื่องของฮอร์โมนที่เกี่ยวกับฮอร์โมนความเครียดนะครับ ฮอร์โมนความเครียดคือตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของภูมิคุ้มกันนะเพราะฉะนั้นเวลาที่นั่งสมาธิหรืออะไรก็ตามเนี่ยฮอร์โมนพวกความเครียดก็จะลดลงนะครับ แล้วก็อาจจะมีผลในการ boost นะครับเอ่อภูมิต้านทานของเราได้โดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อยังมีผลอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นฮอร์โมนในด้านของฮอร์โมนดีๆทั้งหลายเนี่ยนะครับ มันก็จะไปเสริมสมดุลของระบบประสาท เราเรียกว่า parasympathetic เนาะในขณะที่การที่เราเอ่อสมาธิสั้นหรือ anxiety หรือวิตกจริต หรืออดนอนหรืออะไรพวกนี้ระบบประสาท sympathetic จะทำงานเยอะมากยิ่งขึ้นเนาะนั่นก็คือคำอธิบายนะฮะโอเค แล้วก็ยังมีอีกหลายอันนะเท่าที่นึกได้ประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้ตอบคำถามสดเนาะไม่ได้เตรียม คุณพิมมี่ทานอาหารแบบไม่ทานคาร์โบไฮเดรตตามคุณหมอมาได้เจ็ดวันได้ผลดีมากค่ะ ท้องยุบตัวเบา ชอบชอบเดี๋ยวครบหนึ่งเดือนจะมาเล่าให้ฟังโอ้นะครับ หลายคนไปทำตามกันเยอะแยะเลยนะ ดีใจด้วยนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องเสียเงินเสียทองใช่ไหมนะครับ แล้วก็ประหยัดนะครับ บอกว่าประหยัดไหมคือจริงๆเราเลือกกินนะคือเราก็กินอาหารแบบเดิมอะเพียงแต่ว่าลดแป้งลงนะครับ แล้วก็กินพวกกับมากยิ่งขึ้นนะ ซึ่งก็ ถ้าทำอาหารเองได้ก็จะดีนะ เคยติดไว้แล้วว่าจะเล่าให้ฟังว่าอาหารในร้านอาหารในภัตตาคารในอาหารที่มันเป็นเชนเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ ที่เราเห็นกันคุ้นเคยเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวัง เพราะว่าเขาใช้วัตถุดิบที่คนละแบบกับที่เราทำในบ้านนะครับนะโอเคคุณไอรีน แป้งน้ำตาลจัดเป็นเชิงเดี่ยวเข้าสู่ร่างกายโดยตรงน้ำตาลจากผลไม้จัดเป็นเชิงซ้อนใช่ไหมครับใช่เอ่อน้ำตาลที่อยู่ในผักผลไม้ตามธรรมชาติเนี่ยนะครับก็เป็นมีใยอาหารนะเอาง่ายๆจะเรียกว่า complex carb นะแต่น้ำตาลที่มนุษย์เราประดิษฐ์ขึ้นเอาไปสกัดเอาไปเอาไป ขัดสีนะทำเป็นแป้งทำเป็นน้ำหวานทำเป็นน้ำตาลเนี่ยอันนี้จะเป็นเชิงเดี่ยวคือย่อยและดูดซึมได้เร็วนะนั่นคือเข้าใจถูกต้องนะครับนะ คุณออนจีลาบอกว่าสวัสดีคุณหมอจะทำ episode สี่ลดไขมันภาคสี่เร็วๆนี้ไหมคะทำตามคุณหมอมาได้เกือบหนึ่งอาทิตย์ลดไปสองกิโลไขมันลด สองเปอร์เซ็นต์ และมีความสุขมากๆไม่ยากเหมือนวิธีอื่นๆโอ้ดีใจจังเลยนะครับเนาะ ก็อย่างที่บอกแหละเพราะตัวเองฟังมาแล้วก็ทำตะทำก่อนนะทำไปประมาณสัก เดือนสองเดือนเนาะถึงมาไลฟ์นะแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ เอ่อเอามา เล่าให้ทุกคนฟังนะครับแล้วก็มีคนทำตามก็รู้สึกว่าดีใจด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะทำภาคสี่ให้ภาคสี่จะเป็นอะไรดีล่ะ <laughs> นะครับคุณรัชนีกรคุณอภิญญาบอกว่าเป็นเบาหวานทานโปรตีนแบบชงแต่เป็นโปรตีนจากพืชค่ะโอเคนะครับคุณธิดาสวัสดีค่ะรายงานตัวค่ะคุณหมอคุณอางวรจักรถั่วบราซิลเพื่อให้ได้ซีลีเนียมจะกินได้วันละเท่าไหร่ครับพี่หมอ ก็ทานตามปกติเนาะทานอย่าไม่ต้องไปนั่งกินเยอะอะคือแม้แต่อาหาร ธรรมชาติเองอะนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะต้องนั่งกินอย่างเดียวเนาะ เราจะมานั่งกินไข่วันละสิบฟองอย่างนี้ใช่ไหมนั่งกินถั่วสักห้ากิโลเพราะถั่วมีสารตัวนั้นตัวนู้นดีก็ไม่น่าจะใช่นะควรจะ balance นะกินแบบกระจายกระจายทั่วๆไปน่าจะปลอดภัยที่สุดอันหนึ่งคือในบางครั้งสารอาหารบางอย่างได้รับเยอะเยอะเกินไปอีกตัวหนึ่งขาดก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อันที่สองถ้าเรากินจากแหล่งเดียวเดิมๆซ้ำๆถ้ามันมีสารเคมีปนเปื้อนเราก็รับตรงนี้เยอะมากยิ่งขึ้นเนาะมันก็มีหลายเหตุผลเพราะฉะนั้นการกิน balance balance เนี่ยก็อาจจะหลีกเลี่ยงปัญหาเหล่านั้นได้ดีกว่านะครับแล้วก็ได้สารอาหารที่ครบถ้วนด้วยนะ คุณนุ้ยนุ้ยนุ้ยสวัสดีค่ะอยากไปจอร์เจียมากๆตามไปเที่ยวด้วยค่ะไม่ได้มาเที่ยวเลยวันนี้มาทำมาประชุมนะครับพรุ่งนี้จะเข้าประชุมแล้วนะครับวันนี้เพิ่งมาถึงตอนบ่ายสอง แล้วก็นี่เก็บข้าวของในโรงแรมนั่งพักนิดหน่อยแล้วก็นี่ห้าหกโมงเดี๋ยวเขาจะไปทานข้าวกันแล้วนะครับก็เอ่อก็ มานั่งไลฟ์เพราะว่าสัญญาว่าจะพยายามไลฟ์ได้ทุกวันวันนี้ก็แบบอีหลุกขลุกขลักหน่อยนะก็ให้อภัยกันไปนะครับเอ่อประเทศจอร์เจียก็ไม่เคยมามาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าอยู่เมืองไทยก็ต้องนั่งเครื่องบินสองต่อเนาะอันนี้เขาก็บินจากกรุงเทพมาลงที่เอ่อมาลงที่โดฮาโดฮาก็เป็นเมืองหลวงของ เอ่อเอ่อกาตาร์นะครับประเทศกาตาร์ประเทศกาตาร์จะติดอยู่กับดูไบนะครับนะจะบินจากเอ่อกรุงเทพมาดูไบก็ได้นะครับ ดูไบก็เป็นเมืองหลวงของสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ใช่ไหม ยู เอ อี นะครับ มันจะเป็นประเทศติดกันนะครับเหมือนพม่ากับไทยอย่างนี้แหละนะครับแล้วก็บินจากตรงเนี้ยนะครับกรุงเทพมาดูไบหรือมาโดฮาเนี่ยนะครับหรือกาตาร์เนี่ยนะครับใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงนะครับเหมือนไปเหมือนเราไปเกาหลีนะเวลาก็จะห่างกันจากเมืองไทยประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเสร็จแล้วก็บินจาก โดฮาหรือบินจากดูไบเนี่ยขึ้นไปที่จอร์เจียจะขึ้นไปทางเหนือนิดนึงนะ ก็เวลาจะห่างกันแค่ชั่วโมงเดียวเหมือนเราบินจาก บินจากกรุงเทพแล้วก็ขึ้นไปทางฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาจะเหลือกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับมันตอนนี้ที่นี่จะห่างจากเมืองไทยประมาณสามชั่วโมงนะนะครับก็ใช้เวลาบินประมาณสักสามชั่วโมงเศษๆนะครับจากโดฮาขึ้นมาที่ที่จอร์เจียเนี่ยนะครับประเทศจอร์เจียเป็นประเทศเล็กๆแล้วก็มีประชากรเพียงแค่สามล้านคนทั้งประเทศเนาะนะครับเพราะฉะนั้นตอนตอนมาก็จะจะไม่ได้แต่แออัดมากเท่าไหร่แล้วก็ดูลงเครื่องที่สนามบินแบบเอ่อเมืองหลวงของเขาเนี่ยเหมือนสนามบินจังหวัดบ้านเราเลยนะครับเป็นแบบไม่ไม่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับแล้วก็ไม่ค่อยวุ่นวายด้วยนะครับยังไม่ได้ออกไปข้างนอกอะไรเลยนะครับตอนนี้อยู่แต่ในโรงแรมนะครับโอเคเดี๋ยวจะพยายามเอาเรื่องมาเล่าให้ฟังในแต่ละวันละกันนะครับคุณหมอครับค่าพาราไทรอยด์สูงมีผลต่อหัวใจไหมครับ เอ่อพาราไทรอยด์คนละเรื่องกับ เอ่อคนละเรื่องกับไทรอยด์เนาะ พาราไทรอยด์จะเป็นต่อมที่อยู่ข้างหลังต่อมไทรอยด์สมมติว่านี่คือต่อมไทรอยด์นะมันจะเหมือนรูปปีกผีเสื้อนะครับอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะอ่าอย่างนี้แล้วกันนะต่อมพาราไทรอยด์จะอยู่ข้างหลังตรงนี้ครับนี่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับเป็นเม็ดเล็กๆคล้ายเม็ดถั่วเขียวสี่เม็ดนะครับเอ่อตัวมันจะทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนพาราไทรอยด์ซึ่งไปควบคุมสมดุลของแคลเซียมนะครับถ้า เอ่อเอ่อพาราไทรอยด์ สูงนะครับพาราไทรอยด์มีหน้าที่เพิ่มแคลเซียมในเลือดถ้าพาราไทรอยด์สูงจะทำให้แคลเซียมในเลือดสูงเกินไปนะครับแคลเซียมในเลือดที่สูงเกินไปก็มีผลเนาะเพราะแคลเซียมเนี่ยที่มันมีมากนะมันมีผลต่อการหดตัวของกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อหัวใจอะไรพวกนี้ด้วยอาจจะมีหัวใจเต้นผิดจังหวะได้นะครับแต่ว่าแคลเซียมที่มีสูงจนจนจนเกินไปก็เป็นพิษต่อเซลล์ด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เอ่อพาราไทรอยด์ที่สูงก็อาจจะทำให้เอ่อเอ่ออาจจะทำให้กระดูก กระดูกเดี๋ยวก่อนนะ เอ่อมีผลต่อกระดูกด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องการรักษาเขาน่าจะใช้วิธีการผ่าตัดนะนะครับพาราไทรอยด์สูงใช่ไหมไม่ใช่ไทรอยด์นะคุณลาวิกรลองไปเช็คดูดีๆคนละคนละค่าคนละตัวกันนะนะครับ วันนี้มีใครมาคลานหลบกล้องด้านหลังเลย ครับเพราะ คุณปณิตาบอกว่าวัยทองมีอาการร้อนวูบกลางคืนเฟอริตินหกร้อยกว่าค่ะ เอ่อ ถ้าเอ่อมีอาการร้อนวูบ คือเฟอริตินเนี่ยคือธาตุเหล็กเนาะนะครับถ้ามันสูงเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เวลาวัยทองแล้วผู้หญิงมักจะมีธาตุเหล็กเกินนะเพราะว่าช่วงที่เรา ช่วงที่เรามีประจำเดือนเนี่ยธาตุเหล็กที่เกิดจากอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะไปสร้างเป็นเลือดประจำเดือนนะนะครับหมายความว่า มีการเสียเลือดเสียประจำเดือนก็จะมีการเสียธาตุเหล็กใช่ไหมไม่ใช่ธาตุเหล็กที่ได้ก็จะต้องเอามาใช้ในการสร้างเลือดเพื่อชดเชยอ่ะเพราะฉะนั้นในผู้หญิงเนี่ยมักมันจะไม่ค่อยขาดธาตุเหล็กเท่าไหร่เอ้ยมักจะไม่ค่อยมีธาตุเหล็กเกินเหมือนกับผู้ชายนะครับ ทีนี้พอเจ้าตัวหมดประจำเดือนนะไม่มีการสูญเสียเลือดแล้วเนี่ยอาหารที่มีธาตุเหล็กอยู่เท่าเดิมอาจจะทำให้สะสมและเกินได้ซึ่งเจอประจำเนาะนะครับอีกอีกแหล่งหนึ่งที่ต้องเช็คคือว่าถ้าเรากินวิตามินเกลือแร่รวมด้วยแล้วในวิตามินเกลือแร่รวมนั้นมีธาตุเหล็กอยู่อาจจะต้องงดนะเพราะว่าบางทีกินอาหารปกติไม่น่าจะมีธาตุเหล็กเยอะอาหารที่มีธาตุเหล็กเยอะเนี่ยจะพบในพวกเครื่องในสัตว์พวกสัตว์เนื้อแดงอะไรพวกนี้ถ้าบริโภคทานเยอะด้วยก็อาจจะต้องระวังนะครับว่าธาตุเหล็กอาจจะเกินเวลาธาตุเหล็กที่มันเกินเนี่ยมันจะเป็นความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดเนาะในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อวิธีการคือถ้าเกิดใครที่มีธาตุเหล็กเกินก็ไปบริจาคเลือดเท่านั้นเองนะครับมันก็จะทำให้เกิดการสร้างเลือดใหม่นะทีนี้อาการร้อนวูบวาบกลางคืนก็เป็นอาการวัยทองถ้ารับฮอร์โมนแล้วกลับมีประจำเดือนจะมีผลช่วยขับธาตุเหล็กด้วยไหมคะอ๋อเมื่อกี้ตอบไปแล้วพอดีนะครับหมอบอกธาตุเหล็กกินเกินเพราะหมดประจำเดือนไม่มีทางเอาธาตุเหล็กออกค่ะมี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 การใช้สารคีเลตนะครับเขาเรียก deferoxamine มั้งจำไม่ได้แต่ว่ามักจะใช้ในรายที่เป็นพิษในคนที่ธาตุเหล็กเกินแบบนี้เขาไม่เอามาใช้กันแต่วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือไปบริจาคเลือดนะครับบริจาคเลือดเป็นครั้งคราวแล้วก็ไม่ต้องเอาธาตุเหล็กจากสภากาชาดไทยเอามากินเนาะเพราะว่าเรามีเกินไงเราเราธาตุเหล็กก็จะถูกเอาไปสร้างเป็นเลือดเท่านั้นเองง่ายๆนะครับคุณปณิตาบอกดีใจฟังไลฟ์สดวันนี้คุณจากคุณหมอบ้างนะครับคุณสุกัญญาสวัสดีครับเดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วนะเพราะว่าได้เวลาที่เขานัดนี่ห้าโมงสิบจะต้องอาบน้ำแต่งตัวลงไปทานข้าวเย็นนะครับอากาศและอาหารของที่นั่นเป็นไงบ้างครับคุณหมอยังไม่ได้ชิมเลยแต่ว่าบนเครื่องมาเนี่ยมีคนบอกว่าอาหารเค็มก็ยอมรับว่าเค็มจริงๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วก็มาโชว์ในในไลฟ์บ้างแล้วกันเนาะนะครับอืมแต่ว่าอ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ถ่ายได้หน่อยนึงก็คือถ่ายบรรยากาศของสนามบินนะถ่ายบรรยากาศของสนามบินนี่นะครับตอนลงเครื่องให้ดูนะครับนี่นี่ให้ดูปึ๊บแป๊บหนึ่งนะนี่ไปต้นคลิปก่อนนะเนี่ยลงเครื่องมาแล้วก็เป็นแบบนี้ครับนะเหมือนเหมือนสนามบินบ้านเราไหมฮะ <laughs> เนี่ยครับมีแค่นี้เลยนะครับรางสายพานก็เล็กๆนี่นะครับพามาเที่ยวด้วยนี่อย่างนี้นะครับอืมแค่นี้เองนะแล้วก็มาที่โรงแรมโรงแรมก็เป็นบรรยากาศแบบชิคๆนะตอนนี้อยู่ที่โรงแรม The Foxy Marriott นะอยากให้ดูว่าโรงแรมนี้เป็นยังไงนะครับอ่าอ่าดีเลยถ่ายคลิปเก็บไว้ก็มาให้ดูนี่นี่ข้างล่างของโรงแรมเนาะนี่ข้างล่างของโรงแรมนี่นะครับดูสิฮะเป็นบาร์นะแล้วเคาน์เตอร์เช็คอินก็อยู่ที่บาร์นี่ทางขึ้นลิฟต์ครับแล้วก็มีโต๊ะสนุกด้วยนะครับนะตอนที่เข้ามาเนี่ยร้อนนะแดดร้อนมากเลยเนี่ยแดดร้อนแต่ว่าเขาบอกตอนเย็นอากาศจะประมาณสิบเอ็ด สิบสองนี่อยากรู้เหมือนกันแต่ลงมาเนี่ยไม่ใช่สิบเอ็ด สิบสองแน่ลงมานี่คือเหมือนบ้านเราเลยนะครับร้อนพอสมควรเหมือนกันนะครับ อ่าคุณชลิกาอยากทำวิธีเดียวคุณหมอจะช่วยลด แอล ดี แอล ลงได้ไหมครับควบคุมยากจังเลยค่ะขอบคุณมากครับคุณชลิกาครับอย่างที่บอกไปว่าถ้าทำไม่กินคาร์โบไฮเดรตเลยมันจะดึงไขมันมาเผาผลาญนะ แอล ดี แอล จะสูงคอเลสเตอรอลอาจจะสูงนะครับแต่สูงไม่เกินสามร้อยหรอกนะครับแต่ไตรกลีเซอไรด์จะต่ำดังนั้นลองดูนะครับว่า แอล ดี แอล ที่สูงของเราอะนะครับ ไตรกลีเซอไรด์มันไตรกลีเซอไรด์มันสูงด้วยหรือเปล่าถ้าสูงด้วยแปลว่าต้องลดคาร์โบไฮเดรตแล้วล่ะนะครับแล้วถ้าเกิดกลัวมากนะครับก็อาจจะไปเจาะ แอล ดี แอล ดูคุณภาพของ แอล ดี แอล เขาเรียก oxidized แอล ดี แอล หรือว่าดู lipoprotein little a หรือว่าดูขนาดของ แอล ดี แอล อะไรประมาณแบบนี้นะครับคุณเปียนวรัตน์สวัสดีค่ะคุณหมอที่นั่นใบไม้เปลี่ยนสีไหมครับดูปกติมากเลยนะครับอย่าง ตอนนี้เข้าสู่เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวยังร้อนอยู่นะครับเพราะบอกตอนเย็นอากาศจะเย็นลงเดี๋ยวจะออกไปสัมผัสแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ไปกินแบบเอ่อ low carb จ้าไม่กินแบบ low carb จ้ายังกินเผือกนึ่ง สี่ห้า ชิ้น สองสาม ครั้งต่ออาทิตย์เช้ากินน้ำมะนาวหนึ่งแก้วแอปเปิ้ลหนึ่งไข่ต้ม หนึ่งถึงสอง ฟองเผือกนึ่งอ่านะครับอ่ะแบบชอบแบบไหนก็ทำกันไปคุณนัทและนาฏดีสวัสดีจาก ยู เอส สวัสดีครับป้าขนมสวัสดีครับนี่วันนี้อยู่ใกล้ป้าขนมมากที่สุดแล้วนะ <laughs> นะครับแต่งตัวไปดินเนอร์สวยๆนะคะได้เลยครับแหมแต่แบบกลุ่มเล็กๆเองอ่ะจะต้องไปก็แต่งตัวธรรมดาบ้านเราดีกว่าขอบคุณค่ะคล้ายๆบ้านเราอ่านะครับใช่ขอบคุณมากค่ะมาไลฟ์สดมีความสุขในต่างแดนนะคะยินดีครับคุณมิกกี้นอนหลับฝันดียังยังยัง นี่ยังนี่ที่เมืองไทยสองทุ่มที่นี่ยังห้าโมงเย็นอยู่ห่างกันสี่ชั่วโมงนะครับคุณเปียเหมือนสนามบินในเมืองเล็กๆที่อเมริกาเออใช่ใช่เหมือนเมืองเมืองเล็กๆนี่เมืองหลวงเขานะนะครับขอบคุณมากค่ะคุณหมอมีเวลานิดเดียวก็ยังมาให้ความรู้อะละประมาณนี้ละกันนะวันนี้กอมกอมแกมแกมตอบคำถามนู่นนี่นั่นถูกบ้างผิดบ้างมั่วมั่วซั่วๆบ้างก็เบอร์เบอร์เออเออหน่อยนะครับเดี๋ยวมีมีหัวข้ออะไรจะไปหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังกันอีกละกันนะครับเอาล่ะวันนี้ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไปด้วยนะครับตอนยังเบอร์เบอร์อยู่เพิ่งลงเครื่องนะครับฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ Your Body is the best doctor ร่างกายของคุณคือหมอที่ดีที่สุดในโลกนะครับ Anti-Aging by DrMart ชอบก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดกิ้งกิ้งกดมันทุกอย่างเลยนะครับแล้วอย่าลืมเลือกนะครับทั้งหมดเพื่อว่าเวลาไลฟ์สดจะได้มีโอกาสมาพูดคุยกันนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะขอพักไปก่อนขอพักก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาจะมาไลฟ์อีกประมาณช่วงเวลานี้แหละเพราะว่าคิดว่าประชุมคงจะเลิกเสร็จประมาณนี้อาจจะได้ประมาณแค่วันละครึ่งชั่วโมงนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ